สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวไม้สุดท้ายในตระกูล TJ Power ที่เป็นตัวกลางๆ ก็คือ Felet TJ Power Speed ก็สีขาวเนาะเป็นไม้สาย speed ในตระกูลของ Felet TJ Power นะครับก็จะเป็นไม้ speed ก็ได้นะครับ จะเรียกว่า speed ก็ได้เนาะแต่มันยังมีความเป็นไม้ที่ลักษณะในการส่งแรงตามสไตล์ TJ Power อยู่ ซึ่งไม้ 3 ไม้เนี่ยในตระกูล TJ Power เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันอยู่ คือในเรื่องของการส่งแรง แล้วก็ feeling การตีการออกลูกอะไรเงี้ยจะคล้ายๆกัน จะต่างกันหลักๆ ก็คือในเรื่องของการ handling นะครับ แล้วก็ performance ที่ออกมานะ ซึ่งไม้เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน จะเน้นในเรื่องของความไวแล้วก็ความคล่องตัวซะมากกว่า แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งลายของ TJ Power ไม่ได้ทิ้งลายในเรื่องของการส่งแรงอะไร เดี๋ยวเราไปฟังสเปคคร่าวๆของมันกันสักนิดหนึ่งของ Felet TJ Power Speed นะครับ ไม้นี้นะครับตัววัสดุเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวเดิมก็เป็น Hot Melt Graphite เหมือนเดิมคาดว่าจะเป็นเกรด 30T แล้วก็บวกตัวนาโนคาร์บอนที่ช่วยในเรื่องของการส่งแรง แล้วก็ความทนน้ำหนักเบาลง ตัวก้านเป็นก้าน 7.0 ปกติเนาะส่วนตัวน้ำหนักตัวนี้มีน้ำหนักเดียวเหมือนกับตัวอื่นเลยก็คือ 4U แล้วก็ balance ที่เขาบอกมานะจะเป็น 290 ถึง 295 แต่ผมวัดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 287 288 อะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยจะค่อนข้างเบาค่อนข้างเบากว่าตัวอื่นนะก็เอาจริงๆอ่ะผมว่าน้ำหนักหัวเวลาตีอะไรเงี้ยมันใกล้ๆตัว TJ Power Control นะครับที่ balance มันจะอยู่แถว 295 แล้วก็อะไรที่ทำให้มันมีการตีหรือว่า performance feel ตีอะไรประมาณนั้น ก็คือตรงก้านนะครับตัวเนี้ยต่างกันที่ก้านก้านตัวเนี้ยส่งผลชัดเจนใน ความต่างกับไม้อื่นๆก้านไม้เนี่ยมันระบุสเปคเท่ากันกับตัวอื่นเลยนะครับคือเป็น medium นะแต่ตัวเนี้ยมันเป็น medium ที่เป็น medium ค่อน flex มันจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะตามกราฟนะครับในความเห็นผมนะมันจะเป็น medium ค่อน flex เลยนะครับในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยจะเป็นค่อน stiff จะไม่มี medium ตรงกลางสักตัวสำหรับไม้นี้นะผมคิดว่าเป็น medium ค่อน flex เลยเพราะว่าก้านค่อนข้างงอง่ายแล้วก็ส่งแรงอะไรเงี้ยได้ง่ายมีน้ำหนักหัวพาไปด้วยนะขนาด balance ไม่สูงนะยังมีน้ำหนักหัวพาไปได้นะครับแสดงว่าตัวก้านเนี่ยจะต้องมีความ flex ค่อนข้างระดับหนึ่งซึ่งมันก็ต่างกับอีก2ตัวที่เหลือชัดเจนสำหรับก้านตัวนี้นะแล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับตาไก่76รู grip ก็เป็น G1 หรือเท่ากับ G6 แล้วก็ขึ้น N ได้35ปอนด์เท่าเดิมเดี๋ยวเราก็ไปฟังในเรื่องของเทคโนโลยีกันต่อเลยนะครับ ตัวเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเหมือนเดิมก็คือ Sync Shot T Joint เนาะก็เหมือนเดิมนะครับเป็น T Joint ที่ช่วยในเรื่องของความคงตัวของ เอ็น ชุดแนวตั้งแล้วก็ทำให้ส่งแรงได้ดี speed ต้นดี เอ็น คงตัวดีช่วยในเรื่องของการ control แล้วก็ Low Aero Dynamic ก็เป็น frame Aero ปกตินะครับไม่มีอะไรเนาะส่วนอีกตัวนึงก็เป็น Aero Shape Wave Turbo Power Frame ตัวนี้ก็เป็น frame ที่นูนๆด้านข้างนะครับเป็นแบบ wave เป็นคลื่นเพื่อออกมารองรับ เอ็น นะครับให้ เอ็น มีการยืดหดตัวได้คงตัวมากขึ้นมีความ smooth ในการคืนตัวของ เอ็น ได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ เอ็น เนี่ยเสียความตึงได้ช้าลงตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของแนวนอนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของความคงตัวของ เอ็น แล้วก็หน้าที่เหมือนกับตัว Sync Shot T Joint เลยนะครับทำให้แรงส่ง speed ต้นดีขึ้น speed ปลายดีขึ้นก็จะช่วยในเรื่องของ power ด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันช่วยในเรื่องของ control ซะมากกว่านะครับถ้าอยู่ในไม้พวกเนี้ยนะแต่เรื่อง power เนี่ยก็ได้อันนี้ส่งไปด้วยนะครับในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่อง control เป็นหลักซึ่งในแบรนด์หรือว่าในอื่นๆที่เขาใช้เนี่ยเขาก็มองในเรื่องของ power เป็นหลักนะครับก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะตีความยังไงซึ่งมันก็ได้ทั้ง2เรื่องโดยรวมนะครับไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ก้านนะครับหลักๆอยู่ที่ก้านเลยก้านค่อนข้างงอง่ายน้ำหนักหัวไม่เยอะเวลาตีอะไรเงี้ยมีการ handling อะไรคล่องตัวกว่าไม้อื่นนะครับคล่องตัวมากๆนะไม้เนี่ยแต่เวลาตีไปเนี่ยมันมีการดึงของก้านชัดเจนมีหัวทิ้งน้ำหนักด้วยนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะ เราจะรู้สึกว่าเวลาตอนตีหรือว่าตอนออกลูกอะไรเงี้ยก้านมันงอชัดเจนแต่ก็ยังมีความแน่นในการออกลูกอยู่เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการส่งแรงเนี่ยทำได้ง่ายเลยง่ายมากๆเลยง่ายที่สุดกว่าง่ายกว่าตัว power นะครับในเรื่องการตีไกลๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ในเรื่องของลูกตบลูกอะไรเงี้ยก็จะ drop ลงมาด้วยนะครับแต่ไม้นี้ผมมีวิธีแนะนำในการใช้งานให้มันชนะตัว power อยู่ผมว่าโดยรวมมันเป็นไม้ที่ adjust หรือปรับอะไรได้หลากหลายนะครับผมเลยคิดว่าตัว character มันเนี่ยตัวเดิมเนี่ยผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วแล้วก็ปรับอะไรนิดหน่อยก็ทำได้ดีแล้วสำหรับไม้นี้นะก็โดยรวมอย่างที่บอกนะครับเป็นไม้ที่ handling ง่ายนะมีความไวเนาะการตีแน่นยังมีลักษณะของ power อยู่แล้วก็ก้านอาจจะออกเฟกหน่อยๆส่งแรงได้ดีตีง่ายค่อนข้างง่ายมือใหม่ตีได้เนาะไม้นี้เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของ performance กันนะครับว่าลองตีแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไม้ที่ผมชอบที่สุดใน3ตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงทำไมผมถึงชอบมันเนาะ อันดับแรกนะครับในเรื่องของการ handling ผมก็พูดไปแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ handling ง่ายที่สุดมีความคล่องตัวมากที่สุดใน 3 ตัว เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของเกมไวๆเรื่องอะไรเงี้ยหายห่วงนะครับไม้ตัวนี้ถามว่ามันไวเท่าไม้พวกสาย speed อะไรอย่างงี้ไหมอย่างเบฟ12อะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ไวเท่านั้นนะครับมันเป็นไม้ที่มันไวอะแต่มันยังมีความแน่นในการตีอะไรอย่างนี้อยู่ มันยังมีความหนักความอะไรส่งลูกได้อย่างนี้อยู่ ที่มันไม่ไวมากเนี่ยผมคิดว่านะอันดับแรกคือมันเป็นเรื่องของก้านมันเนี่ยเหมือนว่าจะเอาน้ำหนักหัวไม่ค่อยอยู่ เวลาเรา handling หรือว่าเราออกลูกอะไรเงี้ยมันจะมีแกว่งๆหน่อย มันจะมีหน่วงอะเนาะจังหวะหน่วงมันเลยทำให้ตีหลายๆช็อตอะไรเงี้ยอาจจะได้ไม่ไวมากตีหลายช็อตอะพอไวได้แต่เวลาการ handling อะไรเงี้ยมันคืนตัวมาช้าเนาะเราก็ต้องใช้แรงออกแรงหน่อย แต่โดยรวมไม้มีความคล่องตัวเยอะ ถ้าก้านมันคืนตัวดีกว่านี้หรือว่ามันตึงกว่านี้หน่อยหนึ่งอะผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไม้ไวที่ power ที่เล่นได้ดีมากๆไม้หนึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดหลักที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับไม้นี้นะ มันต้องผมว่ามันปรับได้อีกหน่อยหนึ่งอะ สำหรับก้านถ้าปรับมาขึ้นมาแข็งอีกหน่อยหนึ่งหรือว่าคืนตัวดีสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยจะเป็นไม้ที่ดีมากตัว balance อะไรเนี่ยผมว่าโอเคแหละในมุมมองของไม้สาย speed นะต่อมาก็เป็นเรื่องขึ้นเอ็นไม้นี้นะครับผมว่านะโดยส่วนตัวนะครับผมแนะนำนะว่าขึ้นทดนะครับขึ้นทดสัก 2 ปอนด์นะครับซึ่งถ้าจะขึ้นปกติก็ขึ้นได้นะครับถ้าคำแนะนำทั่วไปเนี่ยคือขึ้นปกติตามเดิมเลย แต่คำแนะนำของผมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือถ้าเราจะต้องการแรงให้มันชนะตัวพวก power หรือตัว control อะไรเงี้ยซึ่งแรงโดยทั่วไปนะผมว่ามันชนะตัว control อยู่แล้วนะครับมันมีการ flex ส่งแรง มันมีน้ำหนักหัวอะไรส่งแรงอย่างเงี้ยก้านมันส่งแรงได้ดีกว่าตัว control แต่ถ้าจะให้มันหนักแน่นแล้วก็มีการตีที่แบบ speed แรงกว่าตัว power นะ ผมแนะนำให้ทดที่เอ็นนี่แหละครับ มันจะช่วยในเรื่องของ speed ต้นและ speed ปลายได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ไม้มันตียากหรือว่าตีสะท้านอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าก้านเนี่ยมันช่วยส่งอยู่แล้ว มันน่าจะเป็นผลดีอีกด้วย เพราะงั้นในการเล่นลูกไวๆอะไรเงี้ยไม้มัน handling ง่ายอยู่แล้วเคาะอะไรเงี้ยก้านมันก็ส่งแล้วก็ไป มันอาจจะจังหวะคืนตัวอะไรเงี้ยช้าหน่อยช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดมาก แต่ก็ทำ speed ต้นอะไรเงี้ยไม้เนี่ยได้ดีนะครับเล่นจังหวะฉาบฉวยอะไรเงี้ยได้ไว แล้วก็เพิ่ม power ในการเล่นลูก big swing ลูกตบลูกเซฟอะไรอย่างงี้ด้วย เพราะงั้นเนี่ยสำหรับไม้นี้นะส่วนตัวคนที่มีแรงหรือว่ามี power อะไรเงี้ยอยากได้ power เพิ่มแต่ไม้ handling ง่ายอย่างเงี้ยผมคิดว่าทดเอ็นนะครับมันทำให้ performance ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องของลูกเสิร์ฟแม้ว่าก้านจะออกทาง flex หน่อย medium flex หน่อยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในการคุมแรงอะไรยากนะครับยังคุมลูกเบาๆอะไรเงี้ยได้โอเคอยู่ก้านมันก็ไม่ได้ flex ขนาดนั้นเนาะในการดันลูกเสิร์ฟหัวก็ไม่ได้มีน้ำหนักถ่วงหรือว่าอะไรเป็นปัญหา ต่อมาในเรื่องของลูก control นะครับลูก control เป็นลูกที่กระจอกที่สุดในไม้ตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องพูดถึงมันเลยนะเพราะว่าอันดับแรก 1 ก้าน flex ก้านค่อน flex เนี่ยโอ้โห control หน้าเน็ตล้นนะครับยังไงก็ล้นยิ่ง control หน้าหลังด้วยแล้วเนี่ยล้นนะครับล้นยิ่งกว่าตัว TJ Power Power อีกคือมันทำได้ง่ายเกินไปสำหรับคนที่แรงน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นไม้ที่ช่วยเหลือเราได้มาก แต่สำหรับคนที่มีแรงเยอะหรือว่าตีไม้หัวหนักไม้อะไรเงี้ยมาเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันล้นนะครับมันทำได้ง่ายมากๆเนาะก็ต้องกะมันดีๆ ในเรื่องของการ control ต่อมาเป็นในเรื่องของลูกดาดในเรื่องของลูกดาดเนี่ยไม่ทดเอ็นก็ทำได้ดี มีการ handle มาที่ไวเข้าลูกง่ายเนาะแล้วก็น้ำหนักลูกที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ direction ลูกค่อนข้างโอเคนะไม่ได้คมมากนะครับในเรื่องของลูกดาดไม้นี้นะไม้เนี่ยจะเด่นพวกเล่นเคาะเล่นอะไรเงี้ยจังหวะเดียวอะได้ค่อนข้างดี speed ต้นไม่ทดเอ็นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ผมบอกว่าถ้าทดเอ็นเนี่ยมันจะดีขึ้นไปอีกมากๆนะครับมันจะเป็นไม้แบบคนละไม้เลยไอ้ลูกดาดลูกอะไรเงี้ยจะเป็นอาวุธของไม้นี้ได้เลย แม้ว่าก้านมันจะคืนตัวไม่ไหวเพราะงั้นเนี่ยการใช้งานไม้เนี่ยก็อาจจะต้องยกเคาะยกเคาะไวๆหน่อย ก็พอใช้งานได้นะเพราะว่าตัว handling มันไม่ได้ยากมันมีปัญหาแค่ตอนในจังหวะตีที่หัวมันเท่านั้นแหละ แต่ถ้าตีโดนนะครับไม้อันเนี้ยมันอาจจะเล่นช็อตไม่เยอะได้ ถ้าตีโดนแรงส่งมันมีนะครับ speed ต้นมันมี speed ปลายมันก็มี ก็ทำได้ไม่ยาก ต่อมาเป็นไฮไลท์ของไม้นี้ ไม้นี้ไฮไลท์มันอยู่ที่เกมรับนะครับ การรับลูกตบการอะไรเงี้ยงัดไปง่ายมากๆ โคตรง่ายนะแบบวางแล้วก็ยกเฉยๆก็ยังได้ งัดแบบไม่ต้องใช้ข้อมืออะไรเงี้ยก็ไปหลังได้ง่ายสบาย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แถมไม้ handling ง่ายเนาะ เพราะงั้นเนี่ยการรับลูกตบหรือว่าเกมรับของไม้เนี่ยมันทำได้ดีมากๆ ไม้มันพร้อมจะส่งแรงแล้วก็ turn ลูกไปเลย ลูกไกลๆอะไรเงี้ยไม้เนี่ยถนัดมาก ไม้เนี่ยชอบมาก มันก็เลยให้ไปถึงที่ลูกต่อไปก็คือลูกเซฟ ลูกเซฟไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะในลูกของการ control อะไม้เนี่ยมันทำได้โคตรง่ายนะครับ มันทำได้ง่ายเกินไปด้วยซ้ำบางทีเนี่ยเราออกแรงล้นๆเนี่ยออกนะครับลูกออกไปเลย ลูกเซฟเนี่ยมันดีตรงที่ว่า 1 คือก้านมันงอในการส่งลูกไกลๆอะไรเงี้ยมันต้องการความงอของก้านถูกไหมมันก็เลยทำให้ส่งลูกได้ดี แล้วก็มันมีน้ำหนักหัวในการดึงก้านไปอีกทำให้ตัว speed ต้น speed ปลายอะไรเงี้ยมันมา มันก็เลยทำให้เซฟได้ง่ายสบายด้วย ตัวก้านไม่ได้แข็งไม่ได้รู้สึกว่าสะเทือนหรือว่าอะไรเซฟง่ายมากๆ ไม่ต้องกลัวไม่ถึงเนาะกลัวล้นดีกว่านะครับสำหรับไม้นี้นะแล้วก็ถ้าเราทดเอ็นมาอีกพูดในมุมมองการทดเอ็นนะการเซฟกระชากหรือว่าการเซฟที่เป็น Attack Clear เนี่ยจะทำได้ดีมากๆครับจะเป็นจุดเด่นของไม้นี้ได้เลย ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายเนาะเพราะว่าไม้มันไม่ต้องอะไรเยอะจะใช้ข้อมือใช้แขนก็ได้ ใช้ข้อมือก็ขยับนิดเดียวนะครับไม้มัน handling ง่าย ต่อมาเป็นลูกไฮไลท์ก็ได้ หรือไม่ไฮไลท์ก็ได้ ถ้าไม้เนี่ยไม่ทดเอ็นขึ้นเอ็นปกติที่อาจจะต่ำกว่า 28 หรือ 30 ปอนด์อะไรเงี้ยอาจจะต่ำกว่า 28 ลงไปแล้วกัน ผมว่าความตึงเอ็นประมาณนั้นน่าจะเรียก speed ต้นของเอ็นได้ดี ถ้าเราขึ้นต่ำกว่า 28 ลงไปเนี่ยเป็นปกติของเรานะ ในเรื่องของลูกตบเนี่ยผมว่านะครับมันโชยแล้วก็แรงเนี่ยมันออกมาไม่เต็มที่นะครับ เหมือนก้านมันงอแล้วก็เอ็นมันหยุมอีก อย่างเงี้ยตัวไม้เนี่ยหัวอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากนะครับ แต่ตรง T joint เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้หน้าไม้มันคงที่มาก คือไม้ตรง frame เนี่ยมันจะไม่ยอมงอให้เราเหมือน frame แบบอื่น มันก็เลยจะทำให้เอ็นชุดเนี้ยมันมีความคงตัวมากขึ้น ทั้งตัว T joint แล้วก็ตัวที่เป็น frame รูปคลื่นที่รองรับกับเอ็นทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนนะ มันเลยทำให้เกิดอาการหยุ่มที่หน้าไม้ขึ้น ถ้าขึ้นเอ็นไม่สูงมากนะ คือเอ็นส่วนบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยยอมงอให้นะครับในหน้าไม้นะไม่ใช่เอ็น คือไม้ส่วนบนเนี่ยโครงไม้ส่วนบนเนี่ยมันจะไม่งอไม่ยอมงอเฟกตามให้มากนะครับ เพราะว่ามันติดไอ้ตรง T-joint อยู่เนาะ มันต้องรีบงอกลับมา มันก็เลยทำให้ออกแรงได้ ไม่ค่อยสุดนะครับถ้าขึ้นเอ็นไม่สูงมากนะเอ็นหยุมก้านหยุมอย่างเงี้ยโอ้โหตบนี่เหินหรือว่าแบบแทบไม่ไปเลย speed ต้นไม่มี speed ปลายไม่มาเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำนะสำหรับไม้นี้ถ้าใครมีแรงหรือว่าอยากจะได้ power เพิ่มจากมันแล้วมันจะเป็นคนละไม้เลยนะคุณทดเอ็นนะครับทดเอ็นสักปอนด์2ปอนด์หรือว่าขึ้นให้สูงกว่า28ปอนด์ขึ้นไปซึ่งในเรื่องของการใช้งานมันไม่ทำให้ลูกอื่นตียากขึ้นเลยไอ้ลูกเซฟลูกเกมรับอะไรที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่ว่ามันเป็นจุดเด่นเนี่ยมันก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำในเรื่องของการ control ก็เหมือนกันเนาะในเรื่องของการ control เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ก้านมันงอนะครับมันหยุมนะแต่ในเรื่องของ power เนี่ยผมว่ามันดีขึ้นมากๆเป็นคนละไม้เลยเนาะกลายเป็นไม้บุกย่อมๆได้เลย speed ต้นมา speed ปลายมาซึ่งเราต้องใช้ลักษณะของไม้เนี่ยให้เป็นประโยชน์คือไม้เนี่ยมันมีการเทคโนโลยีในเรื่องของหน้าไม้คงตัวดีแล้วก็คืนตัวได้ไวแล้วก็เอ็นที่คงตัวดีคืนตัวได้ไวเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องใช้คุณสมบัติตรงนี้ให้เด่นขึ้นมาอีกก็คือการทดเอ็นแล้วก็ก้านที่พร้อมจะ flex แล้วก็ส่งแรงไปอยู่แล้วหัวที่มีการลงน้ำหนักนิดหน่อยทำให้ส่งแรงไปได้ดีอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทดเอ็นแล้วเราตีแล้วรู้สึกว่ามันหยุมเนี่ยไม้มันจะแสดง performance ในส่วนนี้ออกมาได้ค่อนข้างแย่ใช้คำว่าค่อนข้างแย่เลยมันแบบไม่ค่อยดีเลยมันจะรู้สึกว่ามันตีไม่ไปมันตีเหินลูกตบแบบไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยแม้แต่stick smash ลูกตบเคาะอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเราทดเอ็นหรือว่าทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่หยุมอย่างเงี้ยส่วนตัวผมแนะนำ28 ปอนด์ขึ้นไปนะครับหรือว่าใครที่ตีจากปกติตีเหมือนเดิมเนี่ยก็อย่างตี24เนี่ยอาจจะลองทดไปสัก2ปอนด์เป็น26อะไรอย่างนี้ก็ได้มันก็จะทำให้ performance ในส่วนเนี้ยแตกต่างจากเดิมขึ้นมากๆอันดับแรกนะครับไม้มัน handling แล้วก็สวิงได้ง่ายเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยใช้ swing speed ได้อันดับต่อมาอย่างที่ผมบอกเนาะทั้ง frame Technology ทั้ง frame ทั้งทำให้ช่วยในเรื่องของความคงตัวของเอ็นแล้วก็ตัวก้านที่มันพร้อมจะส่ง power อยู่แล้วมันเลยต้องเซตเอ็นให้มีการคืนตัวที่ไวเพื่อเรียก speed ต้นมานะครับแล้วก็ทำให้ไม้เนี่ยมันโชว์ speed ปลายออกมาได้เนี่ยครับก็ผมว่าแค่ปรับเปลี่ยน adjust ตรงเนี้ยปรับเปลี่ยนการทดเอ็นขึ้นเอ็นให้มันแบบมีความตึงกว่าที่ตัวเราจะตีปกติได้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยหรือว่าใครตี 28 ปอนด์ขึ้นไปอยู่แล้ว 30 ปอนด์ขึ้นไปเงี้ยไม่มีปัญหาอาจจะลองขึ้น 32 ก็ได้อย่างเงี้ยไม้เนี่ยมันจะตีดีขึ้นมากๆเลยเพราะงั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดใน 3 ตัวนะครับคนอื่นอาจจะไม่ค่อยชอบมันเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินจากร้านแล้วก็จากเซลล์เนี่ยเขาบอกว่าไม้เนี่ยขายดีน้อยที่สุดเลยนะครับในตระกูล 3 ตัวเนี่ยนะผมคิดว่าเฮ้ยไม้เนี่ยมันปรับอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นไม้ที่ครบเครื่องเลยนะมันเป็นไม้ที่แบบออกอาวุธได้ดีมากเลยนะในเรื่องของ power แล้วก็เรื่องแรงส่งอะไรเงี้ยถ้าไม่นับในเรื่องของการ control ตัดเรื่อง control ทิ้งไปเลยในเรื่องของเกมรับทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม้ไว handling ง่ายก้านดีในเรื่องของเกมบุกทดเอ็นอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาอีก speed ต้นมา speed ปลายมาตบค่อนข้างมีน้ำหนักไม่แพ้ตัว power เลยผมเรียกว่าไม่แพ้ตัว power เลยดีกว่าเผลอๆจะมากกว่าด้วยซ้ำแค่เราต้องจูนเอ็นให้มันว่าเข้ากับไม้นี้มันชนะตัว power ได้สบายเลยเนาะบางคนก็อาจจะทดมากกว่านั้นก็ได้เนาะทด3ปอนด์4ปอนด์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบซึ่งผมก็บอกไม่ได้นะว่ามันจะ adjust ได้ประมาณเท่าไหร่ถึงตัวเราเนี่ย power เราเนี่ยจะเรียกประสิทธิภาพของไม้ออกมาได้เต็มที่นะแต่เอาง่ายๆคือเวลาเราตีเนี่ยเราต้องไม่รู้สึกหยุมนั่นแหละดีที่สุดแต่ถ้าทั่วไปเลยเนี่ยผมก็แนะนำ28 ปอนด์ขึ้นนะครับ 30 ปอนด์32 ปอนด์ได้ยิ่งดี แล้วการที่มันทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ตียากขึ้นอีก เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมเลยให้มันเป็นไม้ที่ดีที่สุดแค่ปรับอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง ตีง่าย สวิงง่าย เรียกพลังได้ เกมรับดี งัดง่าย ตีแบบสบายๆ ง่ายๆ อะไรเงี้ยแต่ประสิทธิภาพมันดีอย่างเงี้ยผมให้เหตุผลแค่เนี้ยตัวอื่นก็ไม่สู้แล้วนะครับตัว control เนี่ยมีอาวุธอะไรมาสู้กับตัวนี้ไม่มีเลยนะครับมีแค่เรื่องในการ control แรงอย่างเดียว ส่วนตัว power มีอะไรมาสู้ตัวนี้ ถ้าผมบอกแค่ว่าแค่การทดเอ็นหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้ไม้เนี่ยมี swing speed ที่ไวแล้วก็มีก้านที่งอมีตัว frame ที่พร้อมส่งแรงอยู่แล้วเนี่ยไอตัว power เนี่ยมันสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมว่าตัวเนี้ยจะดีกว่าตัว power ในอีก step หนึ่งเลยด้วยซ้ำแค่เนี้ยตัว power ก็ไม่มีอะไรมาสู้กับตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่าตัว power เนี่ยมันเด่นแค่ในเรื่องของการส่งแรงนะถามว่าความส่งแรงง่ายสำหรับ power กับไม้เนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน ผมคิดว่าตัว speed เนี่ยง่ายกว่าด้วยก้านด้วยอะไรเนาะแต่มันจะเสียกว่า power ในเรื่องของแค่ speed ต้นในการส่งลูกแล้วก็ความแน่นในการส่งลูกพอทดเอ็นอะไรมาแล้วเนี่ยตรงนี้หายแล้วก็ชนะ power ได้สบายเพราะว่าตัวก้านมันพร้อมจะส่งแรงได้ง่ายกว่าอยู่แล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆของ power อย่างเช่นเรื่อง control เรื่องอะไรเงี้ยก็ control ก็อาจจะสู้ตัวนี้ได้ แต่ในเรื่องของเกมรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นไวๆความไวในการเล่น handling ตัว power มันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนตัวผมนะ คนอื่นตียังไงยังไม่ได้ทดเอ็นอะไรผมไม่รู้นะ แต่ผมว่าในความเห็นส่วนตัวผมไม้นี้เป็นไม้ที่ดีที่สุดใน 3 รุ่นนะครับแบบไม่อวยเลยนะ ผมรู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่างของมันเนาะแล้วก็การปรับนิดหน่อยก็ทำให้ไม้มันใช้งานได้ดีแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยจะมีการ adjust ส่วนอื่นอีกก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ performance ของตัว TJ Power Speed นะครับ สรุปนะครับไม้นี้ f e l e t TJ Power Speed นะครับเป็นไม้ที่ handling ง่าย แต่ก็ไม่ได้ไวเท่าพวก Base 12 อะไรพวกนั้น จะประมาณพวก 72 อะไรเงี้ยซะมากกว่า แล้วก็ตีง่ายนะครับ มือใหม่ตีได้ ไม้มีแรงส่งค่อนข้างดี แล้วก็เล่นลูกเกมรับอะไรเงี้ยค่อนข้างดีมากๆ ดีแบบดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไม้ปกติ แต่ถ้าตามที่ผมแนะนำนะก็คือถ้าคุณทดเอ็นให้มันไม่หยุม ให้มันมี speed ต้นสักหน่อยเนี่ย performance ทุกอย่างของไม้จะดีขึ้นแบบคนละไม้เลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ทดนะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ลองทดสัก 2 ก่อนก็ได้ มันไม่ได้ทำให้ตียากขึ้นเท่าไหร่เนาะ มันทำให้ตีดีขึ้นด้วยซ้ำเหมือนตัว 88S Pro อ่ะเออแต่ไม้เนี่ยไม่ได้ตียากหรือว่าเข้าใจยากอย่าง 88S Pro ขนาดนั้นนะครับ ไม้นี้มันยังมีแรงส่งที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่เนาะ แล้วก็ไม้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอะไร มันทำให้ผมรู้สึกเหมือน BS12L เพราะว่าตัว grip เนี่ยก็เป็น G6 เหมือนกันถูกไหม แต่ส่วนการตีหรือว่าการทิ้งน้ำหนักอะไรเงี้ย ผมก็นึกถึง BS12L หลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะ แต่ผมว่ามันเป็น BS12 ที่ตบหนักขึ้น มันเป็นไม้ที่ดีมากๆไม้หนึ่ง ใครเคยลอง BS12 CU แล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห มันก้างไปหน่อย มันเป็นไม้ตะเกียบ ตบก็ไม่มีน้ำหนักเลยอะไรเงี้ย เอาไว้อย่างเดียว ผมแนะนำลอง BS12L ดูนะ ตบดีขึ้นดีขึ้นเลยนะครับ handling ง่ายขึ้นนะ แต่จะหน่วงหัวหน่อยๆ ก็ประมาณนั้นไม้นี้นะ แต่ไม้เนี่ยจะมีความแน่นในส่วนของ T-joint อะไรเงี้ยมากกว่า ผมรู้สึกว่ามันหน่วงลูกมากกว่าเนาะ มันแบบล้างลูกอ่ะ มันสู้กับลูกมากกว่านะครับ ตอนตีเนี่ยมันสู้มือกว่า BS12 ก็ได้ feel ตีที่แน่นกว่า ก็ตีสนุกดีเนาะ ความคล่องตัวผมว่าไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ จะต่างกันแค่ในเรื่องของความหน่วงของก้านนิดหน่อยนะครับ ตัวก้านของ Felet เนี่ยจะหน่วงกว่าตัว BS12L สักนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Felet TJ Power Speed ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ช่วง tie-in ไม้นี้ก็ยืมมาจากพี่ตูมนะครับ MM Badminton เนาะก็ที่ร้านน่าจะมีอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกแล้วมันคนเข้าใจน้อยอ่ะแต่ส่วนตัวผมว่าเป็นไม้ที่ดีที่สุดใน 3 รุ่นจริงๆนะครับในความเห็นส่วนตัวนะ ก็ถ้าใครชอบก็ทักไปถามหรือว่าถาม performance อะไรเงี้ยเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยถ้าเอามาตีเนี่ยผมอยากให้มองที่ performance หลักของไม้ก่อนนะครับ คือมันเป็นไม้ที่ตีง่ายเนาะส่งแรงได้ง่าย ตีสบายๆ ผู้หญิงตีได้ผู้ชายตีได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายในเรื่องของความแน่นเรื่องของ power อะไรอย่างนี้อยู่บ้าง มันก็จะตอบโจทย์คุณได้ดี แต่ถ้าคุณอยากได้ในเรื่องของ power ในเรื่องของเกมบุก speed ต้นอะไรเงี้ยเล่นได้จัดจ้านมากขึ้น แต่ต้องการไม้ที่ handling ง่ายก็ลองทดเอ็นดูนะครับ ก็เท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ จะเป็นไม้อะไรเนาะรอติดตามกัน ส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ